ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวพีมูฟทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนที่อาจจะติดตามอยู่ทางไลฟ์นะครับ ก็รู้สึกยินดีมากครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในที่นี้นะครับ ความจริงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ทางผู้ชุมนุมพีมูฟได้มาปักที่นี่เนี่ยทางผมแล้วก็พรรคก้าวไกลเราก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเมื่อวานที่มันมีประเด็นขึ้นมานะครับ ทางผมเองก็เพิ่นตัวเองอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ ก็เลยไม่สามารถมา ที่พื้นที่นี้ได้ในเมื่อวาน แต่ก็เข้าใจว่าคุณเบญจาก็มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเช่นกันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ จะขออนุญาตเริ่มต้นในการแนะนำผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่างานไหนอยากจะใช้งานคนไหนนะครับ ก็ผม พริษฐ์ วัชรสินธุนะครับ อันนี้คุณเบญจาแสงจันทร์หลายท่านน่าจะคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับ อีกสองท่านด้านซ้ายมือของผมนะครับ คนแรกครับทนายแจมสัจจินันท์นะครับ ก็เป็นผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานครเขตสายไหม และก็เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการนะครับด้านกฎหมายและก็สิทธิมนุษยชนนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นใดๆก็ตามที่มีข้อพิพาททางกฎหมายนะครับ เรื่องของสิทธิเสรีภาพประชาชนก็สามารถใช้บริการทนายแจมได้นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ คุณบูมปารเมศนะครับ เป็นผู้แทนราษฎรกรุงเทพเขตดุสิตนะครับ ก็ครอบคลุมพื้นที่นี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างการชุมนุมนะครับ ถ้ามีประเด็นอะไรที่ต้องการให้เราช่วยประสานนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกก็สามารถติดต่อคุณบูมปารเมศและก็ทีมงานได้ครับวันนี้ผมขอใช้เวลาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าแต่ละท่านกำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับ ก็รับประทานอาหารต่อได้นะครับ ไม่ต้องวางช้อนวางส้อมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีหลายคนไปแจมด้วยนะครับ แต่ว่าก็อยากจะชี้แจงคร่าวๆนะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าวันนี้เรามาในฐานะอะไร และเราสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรได้บ้างนะครับ ความจริงส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมาในที่นี้เนี่ยสวมหมวกสองใบนะครับ มีสองบทบาทด้วยกันที่ทำให้มาสังเกตการณ์และก็มาพบปะทุกท่านในที่นี้นะครับ บทบาทที่หนึ่งก็ในฐานะผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลนะครับถึงแม้ในรอบนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นรัฐบาลนะครับ รอบนี้เรามีสถานะเป็นฝ่ายค้าน แต่ทางเราก็ตั้งใจเต็มที่นะครับที่จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก ฝ่ายค้านเชิงสร้างสรรค์ หากรัฐบาลดำเนินการอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน หากเขาให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องเมื่อสักครู่และสามารถแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ ทางเรายินดีสนับสนุนเต็มที่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เขาเริ่มให้ให้คำมั่นสัญญาแบบหนึ่งแต่ว่าพอทำจริงเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็จะทำหน้าที่เต็มที่เช่นกันในฐานะฝ่ายค้านเพื่อเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วก็ตรวจสอบ แต่นอกจากการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแล้วนะครับ ผมก็ได้เห็นถึงข้อเสนอ สิบ ข้อนะครับของ พีมูฟ ก็คิดว่ามีหลายข้อหลายวาระนะครับที่สอดคล้องกับนโยบายของพรรคก้าวไกล และมีหลายนโยบายที่เราจะผลักดันเป็นร่างกฎหมายที่ตอนนี้ถูกส่งเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรแล้ว อย่างเช่นประเด็นเรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับ ผมก็ยินดีที่จะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าตอนนี้เราได้จัดทำร่างพรบแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจนะครับ ซึ่งถึงแม้มันอาจจะไม่นำไปสู่ การที่ผู้บริหารสูงสุดมาจากการเลือกตั้งทันทีนะครับเพราะนั้นต้องอาศัยอำนาจฝ่ายบริหารแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคือมีการโอนอำนาจจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคไปให้ส่วนท้องถิ่นมากขึ้นทำให้ท้องถิ่นนั้นมีอำนาจในการจัดทำบริการสาธารณะและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ยิ่งไปกว่านั้นครับหากร่างกฎหมายนี้ผ่านนะครับท้องถิ่นก็จะมีอำนาจเพิ่มเติมขึ้นในการมีช่องทางใหม่ๆในการหารายได้นะครับซึ่งจะทำให้ท้องถิ่นในทุกพื้นที่ไม่ว่าพี่น้องจะมาจากจังหวัดไหนนั้นเนี่ยจะมีงบประมาณและทรัพยากรมากขึ้นในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้ร่างกฎหมายนี้อยู่ในเว็บไซต์แล้วครับถ้า search คำว่ามาตรา เจ็ดสิบเจ็ด รัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นะครับจะมีเว็บไซต์ของสภาที่เปิดให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปแสดงความเห็นได้ครับถ้าอยากให้ความเห็นของเราอยู่ข้างหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณจุดที่เขากำลังอภิปรายณจุดที่เขากำลังจะลงมติก็เชิญชวนทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์นะครับคืนนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ความเห็นของทุกคนเพื่อให้เสียงของเรานั้นดังพอไปถึงผู้แทนราษฎรทุกคนนะครับในส่วนของวาระอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปที่ดินทำกินก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายสวัสดิการก็ดีอันนี้พรรคก้าวไกลเราก็มีชุดกฎหมายหลายฉบับที่ยื่นเข้าไปเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับสปกนะไม่ว่าจะเป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองแรงงานรวมถึงสวัสดิการของคุณพ่อคุณแม่และก็เด็กเล็กด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้คำมั่นสัญญาข้อที่หนึ่งคือถึงแม้เราจะเป็นฝ่ายค้านเราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าฝ่ายค้านก็เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้นะครับและก็จะทำเต็มที่ในการผลักดันวาระที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ส่วนบทบาทที่สองครับ ส่วนบทบาทที่สองครับที่มาในวันนี้ก็มาในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับซึ่งเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจมาพบปะพูดคุยกันในคืนนี้ก็มีสองประเด็นหลัก ประเด็นแรกเป็นประเด็นเฉพาะหน้านะครับก็ได้รับแจ้งว่าหลายท่านนั้นมีความกังวลว่าถึงแม้ทุกท่านนั้นมาชุมนุมตามสิทธิเสรีภาพอันพึงมีในรัฐธรรมนูญถึงแม้ทุกท่านก็มีการแจ้งเกี่ยวกับการชุมนุมตามทุกกระบวนการขั้นตอนกฎหมายแต่ก็มีหลายคนมีความกังวลว่ารัฐจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเราจริงหรือไม่ เข้าใจว่าเมื่อวานก็มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับว่ามีการส่งหมายศาลนะครับที่มีคำสั่งให้ยุติการชุมนุมนะครับก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดีที่เพิ่งได้รับทราบจากรองผบตรเมื่อสักครู่นะครับว่าหมายศาลนั้นถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำในระหว่างที่พี่น้องปักหลักอยู่ในที่นี้นะครับโดยเฉพาะสสบูมปารเมศที่เป็นผู้แทนในพื้นที่นี้นะครับคือทำเต็มที่ในการกำชับนะครับให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนั้นคุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคนประสานช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในด้านต่างๆนะครับเพื่อปกป้องสิทธิอันชอบธรรมของเราในการชุมนุมโดยสันติ แต่ประการที่สองครับคือทางผมเองก็ตั้งใจจะเข้ามาศึกษานะครับว่าหากพรบชุมนุมปัจจุบันซึ่งเป็นพรบชุมนุมที่ถูกบังคับใช้ปีห้าแปดในช่วงของรัฐบาลคสชนั้นหากมันมีประเด็นอะไรที่มันเป็นอุปสรรคต่อสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนในการชุมนุมทางเราก็จะ รวบรวมปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็จัดทำเป็นข้อเสนอเพื่อผลักดันผ่านกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเพื่อหวังจะมีการแก้ไขพรบชุมนุมฉบับปัจจุบันให้ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการคุ้มครองสิทธิในการชุมนุมของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำมั่นสัญญาข้อที่สองว่าทางเราเข้าใจถึงข้อจำกัดของกฎหมายเกี่ยวกับการชุมนุมปัจจุบันและก็จะทำเต็มที่ในการผลักดันให้มีพรบชุมนุมฉบับใหม่นะครับหรือว่าให้มีพรบชุมนุมหรือกฎหมายการชุมนุมที่คุ้มครองสิทธิของพี่น้องประชาชนอย่างรัดกุมขึ้นให้สำเร็จภายในสี่ปีข้างหน้านี้ภายในสภาชุดนี้ครับ ดังนั้นครับก็ขอทิ้งท้ายประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทุกคนที่ออกมาแสดงพลังกันในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็หวังว่าทางข้อเสนอที่ทาง พีมูฟ ได้ยื่นไปสู่รัฐบาลนั้นนะครับซึ่งก็ล้วนเป็นข้อเสนอที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับก็จะได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลและเราในฐานะฝ่ายค้านก็จะคอยเฝ้ามองและก็คอยทำเต็มที่ในการเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ ในนามนะครับ